คุณผู้ชมครับเกมที่คุณกำลังจะได้ดูดังต่อไปนี้นั้น เป็นแนวเกมที่ผมนั้นไม่ได้เล่นออกช่องบ่อยๆ น้องๆเด็กหน่อยหลายคนคงจะรู้จักเกมแนว Turn-Based อารมณ์คล้ายๆกับเกมแนวโปเกมอนนะครับ ที่คุณจะต้องป้อนคำสั่งให้กับตัวละครหน้าโง่ของคุณไปตีอีกฝ่าย แล้วอีกฝ่ายก็จะตีเรากลับมา คือง่ายๆเป็นเกมแบบแนวแลกกันตีอะถ้าให้พูดจากใจผมไม่ใช่ big fan เกมแนวนี้ แต่เผอิญนะครับว่ามันมีเกมแนวนี้ที่กำลังดังและเป็นกระแสอยู่ Block Tales ที่ผมมาเล่นเกมนี้ไม่ใช่อะไรเลยนะครับ เพราะว่าผมนั้นอยากจะมาเกาะกระแสเกมเขาล้อเล่น เพราะผมได้ยินเสียงลือเสียงเล่าอ้างมาว่านี่เป็นเกมแนว Turn-Based ที่ดีมากๆใน Roblox Make a free account to change how you look โอเค เฮ้อ
ให้ตื่นมาเดี๋ยวนี้นะ
อี เฮ้ยมันมีเนื้อเรื่องด้วยเหรอวะ
ตื่นมาเดี๋ยวนี้เจ้ากูเบอร์ อืม ว่าไงนายหลับดีหรือเปล่า
Yeah no กูกำลังจะฆ่ามึง ใช่กูกำลังจะฆ่ามึง แกบังอาจมาปลุกฉัน แกไม่รอดแน่เจ้าเพนกวิน จุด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  เฮ้ย what the oh พระเจ้า เดี๋ยวทำไมจู่ๆกูกำลังจะ พี วี พี กับเพนกวินวะ แกบังอาจมาปลุกเกมเมอร์ที่เก่งกาจที่สุดอย่างนั้นเหรอ แกน่ะจบชีวิตแล้วเจ้าเพนกวิน ได้เวลาปาบอลอัดหน้ามึง เอาละจะโจมตีแกด้วยท่าปาบอล นี่ไงล่ะ อืม โดนบ้องไปดิ รู้สึกเป็นไงบ้างเพื่อน เจอกูปาบอลอีกหนึ่งลูก เออเรียบร้อยเป็นไงล่ะ บราว้าวตายเลย อะไรวะเนี่ยตอบตามใจกูไม่ได้เหรอ นายหลับดีหรือเปล่า No นั่นมันสุดยอดไปเลย <laughs> ขอบคุณมาก No get off my bed เฮ้ย เอา นี่ผมไปนอนที่เตียงเขาเหรอ ผมขอโทษ นี่มันเกิดอะไรขึ้นคุณผู้ชม Builder Man นะครับ โดนลักพาตัวไป เหมือนเกมนี้เขามี story ด้วยนะครับคุณผู้ชม แต่เป็น story ที่เอ่อเรานั้น don't care ว้าว oh my god เฮ้ยเขาออกแบบมาดีมากคุณผู้ชมเหมือนผมเล่นเกมโปเกมอนนะครับ แต่ว่าเป็นโปเกมอนแบบ อันนี้เป็น quest เหรอ Walk is to Roblox เอช คิว จัดไป อยู่ตรงไหนวะ Roblox เอช คิว เดี๋ยว นี่มัน Roblox เอช คิว หรือเปล่า Hello World เฮ้ย เดี๋ยว นี่ไม่ใช่ Roblox เอช คิว เหรอวะ Continue นี่ไง ผมอยู่ที่โรงแรมนะครับ แล้วคือเกมเขาสร้างออกมาดีมาก ผมไม่เคยเล่นเกมอะไรที่มันเป็นแบบนี้เลยนะ นี่มันเป็นอะไรที่ Amazing มากแล้ว ใครเขาพุ่งอะไรวะ เฮ้ยถ้าพุ่งเอ้ยนั่นนี่ไง Builder Man ไม่ใช่เหรอ Um Builder Barry we working on something come back later เอาอืม Roblox เอช คิว โอเค อยู่ตรงนี้ กูหาตั้งนาน ตรงนั้นมี Job Center ด้วยนะครับ เหมาะสำหรับกูที่กำลังไร้งานอยู่ตอนนี้ เราเข้าไปข้างในเลยนะครับ ให้เราตามหา อ่านว่ายังไงวะ เช็ดเลสกายเช็ดเลสกี้ช่างมัน เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว what the จู่ๆมันมี noob นะครับ วิ่งมาจากไหนไม่รู้จะมาใส่เดียวกูอะแกหยุดเดี๋ยวนี้ มึงต้องเจอกูปาบอลอัดใส่ อืมเป็นไงล่ะ โดนไปหนึ่งบ้อง แกจะทำอะไรฮะจะทำอะไรไม่ทำอะไรอย่างนั้นเหรอ เจอกูปาบอลอัดใส่หนึ่งรอบปะเรียบร้อย ดับ <laughs> เฮ้ยเกมดีนะเนี่ยสอง เอ็กซ์ พี กับสามติ๊ก ขอบคุณมากเพื่อน Easy Game Easy Life เออคุณผู้ชมเหมือนตะกี้ผมมองเห็นเทวดา <laughs> เทวดาตัวน้อย กามเทพ อืมเออเออมึงจะ พี วี พี กับกูเหรอวะ เดี๋ยวมึงเจอกู ผมอยากจะได้ท่าใหม่ว่ะคุณผู้ชม ผมมีแต่ท่าปาบอลนะครับ แล้วมันกากมากเว้ย หยุดเดี๋ยวนี้แก อืม เป็นไงล่ะ ฮะ ตายซะ โอ้ย โอ้ แย่ละ เจ้าหมอนี่บังอาจมาก อืม กู Turn-Based อาร์ พี จี อืม ตายไป แกไม่รอดแล้ว เออ เหมือนมันจะขโมยติ๊กจากเราคุณผู้ชมมันบอกว่า give me all your tick นี่ไงล่ะ ติ๊กกินสีไหมมึง นี่มันแย่มากๆ ผมอยากจะได้ท่าใหม่วะ Bucks I love bucks สุดยอด ผมจะสามารถไปซื้อของที่ช็อปได้ใช่ไหม ผมพยายามไล่ตามหาคนที่ชื่ออันนี้อยู่นะครับ ชื่อเขาอ่านยากมาก แต่ผมจะต้องผ่าน noob ตัวนี้ไปว่ะ
หลอกแบบดิจิตอล
กิ่งตัวหลบไว้อย่างเท่ <laughs> เฮ้ยใช่ไหม Employee Iren นบไม่ใช่ ก็ไม่ใช่อีกอยู่ดี ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เจ้าหมอนี่ no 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 บ้าจริงๆผมหนีก่อนได้ไหมอ่าคุณผู้ชมผมหนีก่อน หนีแม่งเลย อ้าวหนีไม่ได้ กูมีอยู่ท่าเดียวเนี่ย ดิจิตอล โอ้ย มันมีการหลบด้วยว่ะ ประโอเค ถ้าเรากด spacebar มันเหมือนจะหลบได้นะคุณผู้ชมครับ แป๊บนึงนะ ฮึบเอ้ย มันหลบได้ก็ไม่บอก พี่เจ๋งเกมนี้ เอ้ย แก ไม่ต้องมารวมแจมอ่ะคุณผู้ชมดูดิ มันมาฟาร์ม อี เอ็ก พี ฟรีกับกู bro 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 กูเกลียดมึงมาก กูอยากกระทืบมึง ขอร้อง เมื่อไหร่กูจะเจอไอ้หมอนี่วะเนี่ย เอ้ย เขามีการ พี วี พี กันอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเราไปจอย เราไปจอย เราไปจอยกับเขาคุณผู้ชม อืม มาแย่ง อี เอ็ก พี ด้วย จัดไป เพื่อน ปรับ ปรับ เออ แบ่ง อี เอ็ก พี กัน หลบ ทำไมกูโดนตีวะ ผม หงุดหงิดชีวิตตัวเอง เอ้ย ทำไมกูเซ็งเนี่ย คุณผู้ชม เขาอาจจะอยู่ข้างในนี้หรือเปล่า ใช่ไหม เอ้ย นี่อะไร and stay down red noob take that bango มันคืออะไรอ่ะ blue noob ฮะ I have no idea I don't care มามึงมาตีกับกูดีกว่า
Fight!
เฮ้ย เลือดเขามีเยอะด้วย ผมว่าผมอาจจะตายได้นะครับคุณผู้ชม จัดการ blue noob ก่อน ปั๊บ แล้วก็จัดการ blue noob อีกทีหนึ่งปั๊บ ฮึบ โอ้พระเจ้า มันโคตรแรงคุณผู้ชมแย่ละ หนี โอ้ ผมใกล้ตายละ item แฮมเบอร์เกอร์ อืม เพิ่มไปห้า Can I have hamburger please ปับ อึบทำไมมันกด spacebar ไม่ได้วะคุณผู้ชม ฮึบ มันไม่ได้อ่ะ คือถ้ามันหลบลูกธนูอย่างเงี้ยมันยังหลบได้ไงอันนี้ผมหลบไม่ได้จริงๆว่ะ หรือว่าผมอาจจะหลบไม่เป็นนะครับ หรือว่าเราต้องทำการแบบทำการ parry ปั๊บ มันไม่ได้ โอ้พระเจ้า กูกำลังจะตายแป๊บนึงต้องใช้แฮมเบอร์เกอร์อีกละ อย่างน้อยๆเราจัดการ blue ไปก่อนนะครับคุณผู้ชมครับ จัดการ blue ไปก่อน ปั๊บ เรียบร้อยว้าโอเค เหมือนเหมือนป้องกันได้อะตะกี้ เอาอีกอันหนึ่ง ผมเชื่อว่าผมกันได้ เรียบร้อย ตะกี้คือกันได้ ใช่กันได้คุณผู้ชม เราแพ้เลย มาเอาใหม่ตะกี้กูแค่ไม่ท้าเฉยๆ คือเราจะต้องแบบกดตอนที่มันฟันพอดีนะครับ มันจะเป็นการ parry เว้ยนะ มันจะเป็นการ parry ซึ่งบางทีมันก็ติดบางทีมันก็ไม่ติดนะครับ ดูนะ แม่งเอ้ย ไม่ต้องละ มึงตายแล้วเพื่อน มึงหยุดเดี๋ยวนี้ อืมกูเกือบตายเหมือนกันนะเอาจริงๆผมต้องกินเบอร์เกอร์ไปหมดเลยอ่ะคุณผู้ชมผมอยากได้ท่าใหม่วะไม่ไหวละ ท่าเก่าผมแม่งกากชิบหาย เป็นไงล่ะ ฮ่าฮ่า Make a break for it ว้า นี่กูกำลังอ่านอะไรวะเนี่ยคุณผู้ชม <laughs> ถอยหลังตกตายเลย นี่ไงคุณผู้ชม คนที่เราตามหาออกอากหัวกูอากไหนมีใครอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า ใช่กูเอง ฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเลย ฉันโดน เอ่อ โดน โดนแกงคุณผู้ชม อย่าให้พวกเขานั้นหนีไปได้ พวกเขาจับตัวบิลเดอร์แมนไป เขานั้นโดนลักพาตัว ผมไม่แคร์ อะไรเนี่ย sword fight เอ้ย มัน มันมีดาบด้วยเหรอวะ เอาดาบนี่ไปก่อน โอเค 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 ขอบคุณมาก ไม่ไหวแล้วเนี่ยคุณผู้ชม กูจะตายเหรอแล้ว กด E เพื่อเป็นการ break plank โอเค เฮ้ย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  เดี๋ยวใจเย็น ใจเย็น ให้กูไปฮิวก่อนได้ไหมอะโอเคนะครับ ผมไปซื้อแฮมเบอร์เกอร์มาแล้วก็กินไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ผมมีเลือดอยู่แปด ผมน่าจะ fight กับเจ้าหมอนี่ได้แล้ว มามามามึงมา fight กับกู อะไรเนี่ย มีเลือดแค่สองเองเหรอ easy มึงเจอดาบกูมันไง เจอดาบ hit enemy ป๊าบ มันน่าจะเข้าสองสิ โอ้ย เดี๋ยว มีการ boost เกาะ เกาะเฮ้ยมึงเป็นไงล่ะฮะ อืม ตายโหงไป เจอลูกบอลกูด้วย มันเป็นตัว buff ว่ะ เฮ้ย ทำอะไรไม่ได้ด้วย ชักจะเกินไปละปาบ โอเค
Nope.
อืม กูหลบได้ สมาธิกูมีอายาปับ ตาย เรียบร้อย เอาล่ะ เราไปลุยกันต่อ เดี๋ยวเราจะต้องไปเรียนรู้เรื่องการ์ดนะครับ จากเทอรี่ จากเจอรี่หรือเปล่า นี่ไง
เย้
นี่เหรอเทอรี่
นี่แกจะทิ้งไอ้ขยะพวกนี้ไว้ในห้องฉันจริงๆเหรอ What the heck is wrong with you, bruh?
ไหนวะ
Take this stupid thing back already.
มันคืออะไรอ่ะ ว้าว power step card มันก็ไม่ใช่ขยะนะเพื่อน
อยากจะเรียนรู้วิธีการใช้คาร์ดหรือเปล่า
No <laughs> บูบรากดแท็บเพื่อเป็นการใช้เมนูไปตรง card ตรงนี้ แล้วก็เลือกการ์ด ว้าวโอเค โอเค โอเค
แต่ว่ามันไม่ได้ใช้ฟรีๆนะ มันต้องใช้เอ่อ build point ด้วย
โอเค ผมกด equip แล้ว อ่า บวก damage สองนะครับ แล้วก็ลบ cost สาม เอส พี ผมไม่รู้หรอกว่ามันหมายความว่าไง แต่ว่าตอนนี้เออเทอร์รี่ shut up ผมควร พี วี พี กับมันดีไหม อยากจะลองท่าใหม่ดูไง ไม่เชิงท่าใหม่นะครับ แต่ว่าเป็น damage แบบใหม่ อืมพุ่งเข้าหาเลยมา มึงมาเจอกับกู ถือว่าเป็นการเก็บ เอ็กซ์ พี ด้วยโอ้นี่ไง power step คุณผู้ชม เจอกู ปั๊บ เข้าไปสามตาย <laughs> เฮ้ย นี่ไง เอส พี เราลดไป เหมือนคล้ายๆกับเราใช้มานานะครับ โอเค โอเค เข้าใจ เข้าใจ อย่างนี้เข้าใจ อืมวันนี้พ่อหนุ่มน้อย อืม กูกำลังจะกดพุ่งตัวนี้ แต่ตะกี้กูกดผิดเฉยๆนะมึง ใช้ power step เลยมึง ตายไปหนึ่งตัวอ้าเรียบร้อย ต่อไปมึงจะต้องเจอลูกบอลเพชฌฆาต ปับ เออ แพรรี่ อืม โคตรเท่ โคตรอันตราย เจอดาบธรรมดากู ปับ แม่งโคตรเก่ง นี่เกมสนุกมาก คุณผู้ชมเกมสนุกมาก cave มันอยู่ตรงไหน อยู่ข้างบนตรงนี้หรือว่าอยู่ด้านหลังตรงนี้ ตรงนี้ใช่ cave ไหม ใช่ป่าวะ มันเป็นถ้ำหรือเปล่า อุ้ย กูอยากหลบว่ะ กิ้งตัวนี้ ข้างบนนี้มีแฮมเบอร์เกอร์ด้วย แม่งไม่ใช่ cave แป๊บหนึ่งนะ ขอเอาเบอร์เกอร์ก่อน <laughs> ขอเอาเบอร์เกอร์ก่อน ทางนี้แหละ no yes อืม ถ้ำจะอยู่ตรงแถวไหนนะ ตรงนี้ เอ้ย เกมนี้ตกปลาได้ด้วยเหรอ เจ๋งว่ะ กด spacebar เอาเราต้องมีหนอนก่อน เวรกรรม อืมมอ วัวจาก Minecraft มอ มันเราต้องเอาหญ้าให้มันกิน <laughs> ไม่รู้อาจจะเป็น quest แบบเพิ่มเติมนะครับ ทำแล้วอาจจะได้นมวัวมั้ง เฮ้ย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 นินจาฮาโตริ What the แต่ตรงนี้เป็นถ้ำแล้วนะ มามามางั้นสู้กับนินจาฮาโตริก็ได้ ผมอยากรู้ว่าผมจะได้เวลไหม เอาละมันจบแล้วเพื่อน บอกลาเพื่อนมึงได้เลยป๊าบ ตาย อีกตัวหนึ่งมึง อืม เอ้า แย่ละ ไม่ได้การคุณผู้ชม ป๊าบ ป๊าบ ยังไม่ใช่ถ้ำอีกเหรอ เฮ้ย กูเล่นนานแล้วนะ จะปิดคลิปอยู่แล้ว โอเค โอเค เฮ้ย แฮมเบอร์เกอร์ โอเค ผมเจอสัตว์แบะ นายมาทำอะไรข้างบนตรงนี้ นายโชคดีนะที่ฉันไม่ใช่แพะ What do you mean ไม่งั้นกูเตะมึงตกเหวไปแล้ว เฮ้ย อะไรเนี่ย แอนิเมชัน โนบาดอโนบาดออะไร หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะเจ้าพัง ว้าวเฮ้ย มันแม่งไปเรียกพวกมาตีกูอะเจ้าหมอนี่สินะที่ทำให้พวกแกนั้นมีปัญหา ว้าฮ่าฮ่าฮ่าคราวนี้พวกแกคิดว่าแกจะสามารถกำจัดพวกเราได้อย่างนั้นเหรอ ใช่แล้วมันเรียกมุราสกิมาโจมตีกูคุณผู้ชมไปไปไป มาไฟกับกูดีกว่า อุ้ยเลือดสิบห้าเลยว่ะ ผมไม่สามารถที่จะเอ่อ พี วี พี กับ เจ้าหมอนี่ได้โดยตรงนะครับผมอาจจะต้องเก็บไปตัวสีแดงก่อนเก็บตัวเลือดเลือดเลือดแบบเลือดน้อยก่อนเพื่อเป็นการเพิ่ม เอส พี เฮ้ยกูกดผิด เดี๋ยวเอาตัวสีฟ้าเฮ้ยเดี๋ยวนะป้าบ แม่งกูหลบอันนี้ได้โคตรเท่เลย เจอกู เจอดาบ พระ ยอดอุ้ยหลบอืม ทำไม เอส พี ผมมันไม่เพิ่มอ่ะผมไม่สามารถใช้ท่านี้ได้อ่ะคุณผู้ชม โอ้โห คราวนี้ยาวๆเลยมึง ยาวๆเลยอืม หลบโอ้ยโดนศอก มึนเลยอ่ะ แป๊บนึงนะ ดื่ม โอเคแป๊บหนึ่งคุณผู้ชม คือ ถ้าเกิดเราอยากจะแบบติดคลิแบบเท่ๆนะคุณผู้ชมเราต้องแบบกด space bar เว้ยแล้วทำให้มันไปถึงไอ้ตัวสีเขียวๆอ่ะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งผมว่ามันยากมากเลยนะเนี่ยเนี่ยแถบเขียวๆไม่มันเลย โอเค โอเค ติดคลิหลบโอ้โหเต็มเต็มเลยเจอศอกอีเวนเนี่ย เอ้ยกูยังเวียนหัวอยู่อ่ะ มามึงเจอกู ป้าบตาย เออ เรียบร้อย Hello world อย่างนี้ผมก็น่าจะเข้าไปในถ้ำได้แล้วหรือยังโอ้โหเยี่ยมไปเลย เราควรจะเลือกอัปเกรดอะไรดีคุณผู้ชมระหว่างค่า เอส พี แล้วก็เลือดนะครับหรือว่าค่า บี พี ผมอัปเกรดเลือดก่อน สมน้ำหน้าอุ้ยอุ้ยพี่มึง สีแดง แดงเร็วเข้าพวกเราต้องออกไปจากที่นี่เออเอา มันยังไม่จบหรอกพวกเราจะกลับมาแล้วเราจะได้เห็นดีกันแม่งโกยโกยหนีไปเลยเหลือแต่มึงมันจบแล้วเพื่อนกูจะซ้ำศพมึง ผมจะฆ่ามันยังไงกดซ้ำศพมันอีก โอเคครับคุณผู้ชมครับผมเล่นให้คุณดูประมาณนี้ก่อนผมใช้เวลาเล่นเกมนี้นั้นโคตรนานแต่เป็นเกมที่สนุกมากเกมนี้นั้นเปลี่ยนความคิดผมนะครับเกี่ยวกับเกมแนว Turn-Based ไปเลยนะ